สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ครับผม บุรุษรัตติการออกทำงานอีกแล้วครับผม
และนอนตีสองอ่ะ
นอนตีสองเดินทางตีสี่บ้าบอ
อย่าเรียกว่านอนก็เรียกว่าพักสายตา
เอ่อดี ดีนะผมนอนตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืน ก็เราจะเดินทางไปจังหวัดพังงากันครับผม ก็ไม้แรกไม้แรก ไม้แรกผมเอง
ไม่แรกครับ
อ่ะฮะ ไม้ที่สองก็หน้าแล้วดูแล้วก็น่าผมเองเหมือนเดิม โอเคครับผมก็เราไปทำภารกิจกัน
ออกเดินทางเลี้ยว
สว่างนี้ที่เพชรบุรีครับผม ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไปไม่ถึงไหนเลยครับ กินอีกแล้ว
กินก่อนกินก่อน
จริงๆการเดินทางต่างจังหวัดนี่ มีอยู่สองอย่างนะที่เกิดขึ้นน่ะ ไม่กินก็อื้อครับ
แวะ
แวะตลอดทาง
กินก่อนนะกินก่อนเอาแรง
จะให้ถึงเร็วได้ไงครับ เดี๋ยวแวะขี้ เดี๋ยวแวะอื้อเดี๋ยวแวะกินนี่ ล่าสุดอุ้ยเห็น มีเซ็ตผม มีแอบเซ็ตผมเห็นหวีไหมครับ คือไม่รู้จะไม่รู้จะหล่อไปไหนครับ หล่อหล่อไปนั่งในรถ บอกแล้วครับ ว่าถ้ามากับโก้อะครับ เดินทางสิบชั่วโมง ผมใช้เวลาสิบสองชั่วโมงครับผม
ละนองฮิเฮ้ยละนองนะ
โอ้ถึงแล้วนะครับ เย้ เรามาถึงที่หมายกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาดูสถิติกันว่าทริปนี้เดินทางกัน กี่กิโลแล้วอัตราการประหยัดน้ำมันเท่าไหร่บ้าง นี่เลยครับ พอมาถึงปลายทางเนี่ยเห็นไหมว่าการประหยัดน้ำมันของฝีมือผมเนี่ยสี่ใบนะ นี่ผมขับมาเนี่ยใบไม้ขึ้นสี่ใบ ยังไม่ห้านะ อ่ากิโลเมตรที่ผมใช้มาทั้งหมดก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ กิโลลิตร โอ้โห เป็นไง นี่ เจ็ดร้อย โล คือกด reset แล้วก็เดินทางกันมาเลย ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับแบบ น่ารักมากอ่ะ อันนี้คือความเร็วเฉลี่ย เป็นไงครับ กับค่าเฉลี่ยของเราก็ สิบสี่จุดสี่ กิโล ก็ถือว่าโอเคเลยนะ กับฝีมืออย่างผม <laughs> จริงๆผมเป็นคนขับเท้าหนักมากนะ อ่า อันนี้ก็คือทำทำให้ดูเลย โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่า ถ้ามีโอกาสได้เดินทางอีกก็จะทำค่าเฉลี่ยให้ดูอีกว่าคันนี้จริงๆแล้วประหยัดขนาดไหน แล้วก็เดินทางกันกี่กิโล คลิปนี้ไปก่อนครับ เดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ ตอนนี้สี่โมงเย็น พอดีเป๊ะเลยครับ